จะขึ้นไปต้มอ๋อเต็มอันนี้เลยเนาะโอ้โนดีสีงามพี่น้องเลยโดยโโอ้หนุ่มชินแหงงามเฮ้ยนหนุ่มชินแหงงามมีแหงหรือลูดเอ้โดยดยโดยอยูด่ดีมีแหงหาให้รีผัวได้ลูกเด้มา <laughs> <ด S 2> <laughs> หาให้รีผัวไปหาผัวให้รี โอ้ยจุดนี้มีหานค้าเลยพี่น้อยนี่มีหานขายเครื่องเนาะหานขายเครื่องอยู่แคมทางเฮ้สบายดีเด้อเฮ็ดยังอยู่เนาะโอ้ว้าก็ค่อยวะว้าก็มาลัดบอยเด้อเด้ สายตัวนี้เนาะแทนไฟฟ้าเนาะอืมแผงชะลาซิ้วนี่ได้ๆโอ้แผงใหญ่แบบนี้นี่เบิ่งโทรทัศน์ก็ได้เด้นี่เนาะเบิ่งโทรทัศน์ฮะฟก็ได้มไฟนบ่ก็บ่มีไฟเก็บก็ถือว่าบ่ได้เนาะโดยๆหลังจากเก็บไฟมอไฟหือเออเต็มแล้วต้องมีมอยกยกไฟเนาะจังไดอืม คันบ่ไฟ32โวลต์นี่กลมอยูบ่มัตายนี่มันคือสอแจงายํานั้นเนาะอืมเบิ่งตนฮัดด้ได้ดนได้สา5โวลต์เนาะเออนดอ๋อ2ชั่วโมง2-3ชั่วโมงหมดเนาะอืมกระเดดเด็ดมั่ๆคือมื้อนี้นี่ก็โอเคอยู่เนาะาเนาะาได้อยู่เนาะอืมๆ อ๋อบัวพ่นี่ยมันเก่าละบารัฟซีเนะน้ามเดินให้ล้างมันขลรุ่นมีน้ำกดอนะล้างล้างล้างต้มน้ำฮ้อนล้างล้างแล้วก็โก้ใตากแดดน้ำเฮงประมาณตากแดดไว้ประมาณสองสามมือเราจะเอาน้ำกั้นมาเติมซากได้คือเก่าโอเคอย่างใดคันวานแพงอันนั้นมันแพงขี้โก้มันบบเปื่อยไดยคันแพงขี้โกม้มันยังดีอยู่นะใส่ไดยุ่ง ประมาณ2เทื่อลงังคับแ่งคิโก้มันคู่แล,ล้วกะ็ถือว่าบ,ไบาไไ่ได้จบป้านน้ําไม้นี่นีแต่น้ําไม้ไล่บ่เนาะอืมโอ้ยเอามาก,กินเองบ่เด้อไปเกมไปขายนี่เอาไปรกระสอบอย่างอันนี้นะบ่ลุ่มนะโอ้ได้หลายเนาะปลาตัว โอ้อันนั้นลูกสาวบ่นั่นฮะอ๋อลูกสาวเนาะเอเอเพิ่งเอาผัแล้วบ่ะฮันยังไม่ได้เอาบ่อืมยังโสดเนาะโอ้ชื่อน,น,นี่รได้ฮันสาวลี่นนเ,เนาะอ๋อเออได้ได้ปลานี่มังกระบกพี่น้อยปลามังกระบุมืัอนี้ได้ลายชีพเตอิอเนาะได้เป็นแสนเซียนพอดน,นี่เนาะ แซนทงแซียนป่ะนี่อืมโนร์พันธ์เนาะอืมขัดแก้อะไรร้อยโลอาไหร่ห้าพันหมอโอ้ะพีกายนี่คือว่าสิบพันกรนีมีผู้บัดนานมีผู้มาสร้างไป พิกาได้ได้ชิพันนหรือิกายคือว่าได้กินทองเวิร์นมาอือฮึโอ้บังขึ้นเบิรงนบุษาหน่อยขายเครื่องอยู่ขนาดลีเออขายยังได้ย่อนขายเบียบวะอ๋อมือนาเดอมีโอกาสดีบรับชีเข้ามาอุนนุนชิพ่าออดซีพี่น้องมาอุหนุน ใจลุงนาด้วยเออยังโสดเนาะสาวโสดเนาะสาลีนเอาเมื่อวานนี้มาได้ไปกินข้าวเจลาดำเขาอ่ะบ่ไปห่าน้องไม้ฮะอ๋อหักมาเนาะเออน้องน้องไม้น้องน้องปลาอุตตรางี่เนาะไปขายว่าเดินกินเองน้องไม้นี่นะมากินนี่แหละต้มกินพอมาไปกินเองเนาะมากระโบกนี่ของภัยของน้องว่ะนี่แม่นแหละโอ้ได้หลายเนาะ เอาเส้นราจักบอมานะบุรีโดยอ๋อเก็บอยู่ป่าพ่องนุ่เฟซบุ๊กในมี่บอเฟซบุ๊กนะีในได้เฟซบุ๊กนะลีสีทองสาลีสีทองสาโดยลีสีทองสาเนาะอืมตัวภาษาตัวภาษาอังกฤษเนาะอ๋อน้องลีสีทองสาเอาอันุี้จปีเลยบลุรี ฮะสัะสองปีละสัสามแล้วเนาะอาหารเป็นตะเพ่งเลยฮะน้อเฮ็กดกระดอยอยูอญญ่ไปเบิง้งกอดหยาดไปเบิ้งนี่น้องอ๋อมีครบไ้มเนาะข้าวต้มข้าวนมพี่น้องออเ,ออเองไยมีข้าวต้มขา้าวนมมีน้ำดื่มมีเหล้าเออมีเบียร์พี่น้องเไงเข้มทางเลยนะนี่ แคมทางเลยนี่พี่น้องเไยทางไปบ,บ้านพะโละเนาะนี่ก็มีโต๊ะนี่มีโต๊ะมีแปนมานั่งนี่โอ้ขากนันในสมเบลพี่น้องไงขากันแลน้วนี่นั่งกินน้ำเย็นๆกินเดียนเย็นขักนะโอู้อันนี้น่าจะแม่นเราเข้าเนาะอันนี้เราเข้าบ่เนี่ยอืมโอ้ไมีแต่เล่าบ่าโนยอ๋อเข้ามัดละ ฮู้ดแล้วเข้าให้่ะเราเข้าสองอันเลยเนาะเราเข้าบ่อนังกะหรือบ่อเฮือนหลังในน้อยสองอันเราเข้ามัดเป็นบ่อจะเล่าเนาะอ๋อเฮ็ดยังกันหน่อกดเบิ่งสักสักแบ็ดบ่เออ ตัางเน็ตตงาง้หลานเอออันนี้มันโยกัะเนาะอยู่ใน,นนี้เนานะอบไฟรุ่นนีน้เลยจักโวลนี่บัวไฟนี่บ่ไฟน,น้อยเนาะเออสำนำแล้วหกโวลสิบสองโวลเนีล่ลนะ โอนมีอันนั้นแคนเนาะบัรซีนเครื่องขายบ่บบับัลีบบูชื่นอน,น,นั้นตั้งเบอลอ่าบัรซีนั้นเนาะแล้วบ่ันไหด้บไโอ้เน็ตห้งเนาะยูทนกะเนาะบิอกยูทูบได้ปสส,สองสสามปีเนาะลีเนาะ นังเข้างิ่นบ่ดปห้องเลยอ่อหนห้องใดอ๋ดิเลยียนหนมหาส็กใครนั่นดอใครเฮียหินมหาเมนแมนไอียนอยู่นี่วาอยู่โซนเผาเลยบ่อืมมสอซนเผามฮาใครเนี่ยดอกใครก็ผู้บริเทียนเนาะ โอ้น้องลีฮุนดีสีงามเด้ออายุสางสองสามปีพี่น้อยยุ่งกันนี้จะข้นบ่แม่ยูเพื่อนเจ็ดอ๋อเจ็ดทั้งลูกบอเจ็ดทั้งลูกทั้งหลานอืมอ๋ออ๋ออ๋อด้ย ข้าวกินนี่ว่าแต่ละมัดจักเป่าเดือนนึงนี่บอยข้าวสารนี่ข้าวสารเดือนนึ่งอ๋อสองเป่าคุ้มเดือนนึงเนาะโดยโดยอืมโอ้งามเด้อสาวลีนี่ลีเอ้ยงามได้เจ้าชิเดาพัวคนรวยได้เนี่ยเฮ้เลือกหลายนั่นแหละ เลือกหลายกับบมี่เลยได้ได้ชิโซกให้นอกเอาไปได้เอาวลออร่อยๆบออาธรรมดาเนาะอ๋อด้โดยโด้บินร้านเพคนนั้นเนาะพวกกินข้าวกันได้ เออดโดยโอ้หนุ่มชินแห่งงามเฮ้ยหนุ่มชินแห่งงามดยเจ้าขึ้นไปต้มอ๋อเต็มมันนี้เลยเนาะโอ้หุ่นดีสีงามพี่น้องไงสาวลีเนาะ เดี๋ไปเบิ้งหน่อยเขาได้บ่ไอ้นี่ไปได้บ่นี่ได,ได้นอ้อถามก่อนอย่าคลังเลยเนาะเอ้า <laughs> <laughs> เฮ้ดังไฟบ่แม่ฮันอืมเอ้อาง <h ans> ออลงเลย <laughs> <laughs> เออเดอโอ้เข่าให้เนาะเขา่าไมมบอนี่แม่เขา่าเก้าบออืมแต่วิคสีเอ็ดยังหนะ้ากรมนาเข่าฮะนนะอหกหักบออกหักคู่บ่าวบอมากบอดักไฟต้มน้ำไม้บอแม่อืมโอ้น้ำไม้อะไรดวงมากำงามเลยพี่น้องป้าเต็มกัญยงเลยเนี่เต็มกัญย์ากาตาตะก้าเลยนี่ป้าต้อง บ่ลูกอันมียูพอเพื่อติดแคมป้าเด้แล้วก็ไปหาอยู่ตาโอ้มีหลายอยู่ขอบใจขอบใจแม่ดักไฟอยู่ทึ่งนี่น้อสบายนอนให้อยู่ให้กินน้อแม่น้ออันนี้อยู่บนนี้ซร้างนอนอยู่แม่น้องเคยลังโมอ่าลางแนวอยู่แนวกินพี่น้องเอ้ยมันชิลุกอยู่บ่แม่คือว่าเออลุกอยู่ โดยโดยมีโอกาสชิมาลินนำน้องลี่ชิมาอุดหนุนเพิ่นโดยโดยโดยอยู่ดีมีห้งหาให้ลี่ผัวดนดูเด้วยหาให้ลี่ผัวบ่ราะหาผัวให้ลี่หาผัวให้ลี่น้ำวนหาให้ลี่ผัวโดยโดยโอเคที่พี่น้องนี่คือห้านค้าของน้องลี่นี่เออเพิ่งกำลังจำนายให้ลูกค้าเนี่ย กำลังขายเครื่องขายของให้ลูกค้าอยู่พี่น้องนีมีครบประเนาะเลยเนาะเครื่องดอกเครื่องดื่มข้าวต้มขนมนี่ทุกคนเลยอานี่เป็นห้างค้าประจำหมู่บ้านคอยบริการให้ซุมซนแถวนี่เพราะได้มีอะไรครับเสริมยามเวลาว่างบบนี้แหละโดยโดย เอาเงินทอนบ่ราะนี่สวัสดีได้เด้อกินยื้อสายนี่อ๋อโดยเลยเอาไปปนบ่านี่โดยชื่อหลายไปปนแล้วเนาะโดยเอาขอบใจเด้อแม่เด้อขอบใจหลายโดอยมีเวลามีโอกาสบราสิมาลินน้ำเอกสิมาเยี่ยมยามโดยโดยโดย